เห็นจริงไหมว่าเทคโนโลยีมือถือก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามและน่าสนใจมากๆวันนี้เราได้มาพูดถึงเวอร์ชันใหม่ของ HUAWEI Mate Series ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้คือ Mate 80 Series แต่ก่อนอื่นจะมาดูกันว่าเป็นอะไรกันนะ HUAWEI Mate Series เป็นเครื่องมือถือที่มีคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าครับทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมากในตลาดมือถือและเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้คือ Mate 80 Series ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรน้อยลงจากเวอร์ชันเก่าๆที่มีความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก Mate 80 Series จะมีให้เลือกใน สาม สีคือดำขาวและ Turquoise สีน้ำเงินอมเขียว ซึ่งเป็นสีที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องมือถือในช่วงนี้ คุณคงอยากจะถามว่าทำไมต้องเลือกสีนี้ใช่ไหม ก็เพราะสีนี้เป็นสีที่มีความเข้มข้นและเหมาะสำหรับการใช้งานในแต่ละวัน และยังมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าพิศวงใจที่สุด Mate 80 Series จะมีถึง สี่ รุ่นคือ Mate 80 Mate 80 Pro Mate 80 Pro และ Mate 80 อาร์ เอส ที่มีคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดจะถูกขับเคลื่อนโดยขุมพลัง Kirin 9030 ซึ่งเป็นอัปเกรดจาก Mate เจ็ดสิบ Series ที่ใช้ Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ และนี่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ HUAWEI ยังมีแผนในการเปิดตัวแท็บเล็ต สอง in หนึ่ง ที่มีการเชื่อมต่อไร้รอยต่อกับอุปกรณ์ของตัวเองทั้งสมาร์ทโฟน พี ซี และแท็บเล็ตทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นจะเห็นว่า HUAWEI มีแผนในการสร้างอุปกรณ์ที่มีความเชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมด HUAWEI ยังมีแผนในการเปิดตัว MateBook E สองพันยี่สิบห้า บนระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการของแบรนด์เอง และจะเป็นอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อไร้รอยต่อกับอุปกรณ์อื่นๆของ HUAWEI ด้วย นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับที่ HUAWEI มีแผนในการพัฒนาอุปกรณ์ให้มีความเชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเรื่องที่น่าติดตามว่า HUAWEI Mate 80 Series จะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง และจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่บ้าง และนี่เป็นสิ่งที่น่าพิศวงใจ มีข่าวว่า Mate 80 Series จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการจาก HUAWEI อยู่แต่เราเชื่อว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นอย่างไรกันล่ะ คิดว่า HUAWEI Mate 80 Series จะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อไร้รอยต่อกัน มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ